เช้านี้นะคะก็จะมาทำแกงส้มกินกันนะคะ แกงส้มอ่ะอยากบอกเลยว่าเป็นเมนูที่กินได้แล้วไม่อ้วนด้วยนะคะ เพราะผักในแกงส้มอ่ะมันจะเยอะ แล้วก็เครื่องปรุงอ่ะมันก็จะไม่มีอะไรมากมายเลย มีแค่พริกแกง น้ำมะขามเปียก และก็พวกปรุงรสเล็กๆน้อยๆ ก็ซีอิ๊ว น้ำปลา น้ำตาล ประมาณนี้ ผักในวันนี้นะคะ ก็จะมีผักกวางตุ้งนะคะ มีอยู่กำหนึ่งนะ แล้วก็จะมีฟักนะคะหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็มีถั่ว ถั่วที่เหลืออยู่ในตู้นะคะ ก็เอามานะ ก็คือผักอะในแกงส้มอะก็เอาจะเรียกว่าผักรวมนะคะ วันนี้แกงส้มผักรวม มีอะไรก็ใส่รวมๆกันนะคะ ส่วนปลาในวันนี้นะคะ ก็จะมีปลาช่อนหนึ่งตัว ปลาหมอสองตัวนะคะ วันนี้จะมาทำแกงส้มปลากันนะคะ ซดร้อนๆกินง่ายๆนะ และเมนูแกงส้มอ่ะเป็นเมนูที่ยิ่งอุ่นแล้วยิ่งอร่อยนะคะ เหมือนมันเข้าน้ำเข้าเนื้อมากเลยนะ เวลาเราอุ่นอ่ะ วันแรกก็จะมีความรู้สึกว่าเออเฉยๆ วันที่สองวันที่สามรู้สึกว่าเอออร่อยนะคะ นี่ค่ะก็จะทำกันง่ายๆเลยนะคะ ใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ หลังจากละลายพริกแกงลงในน้ำนะคะ ใครมีเนื้อปลาก็เอาปลาใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ แกงส้มขาดไม่ได้เลยคือน้ำมะขามเปียก ใครมีมะนาวก็บีบมะนาวได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้สักนิดหนึ่งนะคะ ฟักของเราจะได้สุกนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปนะคะ ตอนน้ำเดือดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่ผักที่เหลือลงไปให้หมดเลย ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวมันก็ยุบ อันนี้ด้วยความที่ว่าเสียดงเสียดายนะ ใบเหลืองๆอะไรอย่างเนี้ยก็เอาด้วยจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันก็ยุบนะ เห็นไหม เริ่มยุบแล้ว วันนี้ก็จะกินแกงส้มผักรวมผักเยอะๆนะ หม้อนี้กินประมาณ 2 วัน วันนี้พรุ่งนี้ นี่ค่ะ น่ากินไหม เดี๋ยวปิดอีกรอบหนึ่งก็ได้แล้วนะ แกงส้มของเราในวันนี้ นี่ค่ะ หน้าตาตอนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น่ากินอยู่นะ กินแกงส้มด้วยกันค่ะ เราก็จะชิมไปปรุงไป ชิมไปปรุงไปนะคะ สำหรับกับข้าวในวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นโต๊ะกันค่ะ นี่ค่ะ กินหนึ่งจานเลย แล้วก็ขนมหวานแม่ต้มถั่วเขียวไว้ กินข้าวด้วยกันนะคะ